สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกันต่อนะครับ เพราะว่ามีข่าวออกมาแล้วเป็นทางการว่าทางฟิลิปปินส์จะได้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี 2029 ก็เรียกว่าจะทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยได้มีโอกาสไปเล่นรายการระดับโลกสักทีหนึ่งหลังจากที่เขาก็ คือฝั่งหญิงเนี่ยอันดับโลกเขาก็ค่อนข้างห่างแหละทั้งหญิงทั้งชายนะครับในระดับอาเซียนเนี่ยค่อนข้างห่างที่จะลุ้นในการไปเล่นพวก VNL หรือว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอะไรต่างๆ แต่ว่าในวอลเลย์บอลชายที่ผ่านมานะทีมของเขาก็สามารถทำผลงานได้ดี เรียกว่าลุ้นเกือบที่จะเข้ารอบกันเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยดูเขามี passion เอาจริงเอาจังที่จะเป็นเจ้าภาพให้ได้ เพราะว่าวอลเลย์บอลชายเนี่ยถือว่าโหงบน่าจะเยอะแล้วแล้วก็สนามเขาก็ใหญ่มาก ถึงแม้ว่าใน บางคู่หรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะเหมือนคนจะน้อยนิดนึง ถ้าไม่ใช่คู่เจ้าภาพอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวอลเลย์บอลชายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่อย่างก็คือแฟนวอลเลย์บอลผู้หญิงเขาจะชอบมาดูผู้ชายหรืออะไรอย่างนี้โดยหลักๆนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับว่าชื่นชอบในความหล่อหรือว่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่ากีฬาชายจะได้รับความนิยมอยู่แล้ว ซึ่งบางทีมันก็ทำให้เห็นนะครับว่าบางนัดบางแมตช์ที่ มันสนามโล่งๆเนี่ย มันก็อาจจะทำมีมุมมองที่ว่า เหมือนกับอาจจะเป็นเหมือนชาติอื่นๆที่ว่าถ้าไม่ใช่คู่เจ้าภาพหรืออะไรเนี่ยคนอาจจะน้อยแต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างวอลเลย์บอลหญิงกับวอลเลย์บอลชายเขาชื่นชอบ เขาชื่นชอบวอลเลย์บอลประเภทไหนมากกว่ากัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยกีฬายอดนิยมของฟิลิปปินส์ก็คือบาสเกตบอลประมาณนี้ แต่หากเรามาพูดถึงอันดับโลกของวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับทั้งทีมหญิงและทีมชายเนี่ยทีมหญิงยังดูดีสักนิดนึงอีกอย่างก็คือวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยถ้าเกิดว่า นักกีฬาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีกระแสค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่ามีกระแสหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีพวกเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรบ้างผู้ติดตามค่อนข้างเยอะ ส่วนวอลเลย์บอลชายผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าที่สุ่มถ้าที่อ่านดูเนี่ยเหมือนทางวอลเลย์บอลหญิงเขาก็จะได้รับความนิยมกว่าวอลเลย์บอลชายอย่างนักกีฬาเราหรืออะไรเนี่ย วอลเลย์บอลทางแฟนวอลเลย์บอลเขาก็จะรู้จักเช่นกันก็ต้องดูนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ซึ่งเอาจริงแล้วในวอลเลย์บอลชายนี่ของเขาเนี่ยจะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยก็กระไรอยู่ เพราะว่าในรอบลึกๆเนี่ยคนดูก็เยอะแน่นเลยทีเดียว แต่อาจจะสู้ของทางยุโรปไม่ได้ เพราะ ทางยุโรปเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างโปแลนด์หรืออะไรนี้ ถ้าเยอะๆก็เยอะจริงๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คู่ของเจ้าภาพหรืออะไรแบบนี้คนก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> มันก็แหมคนละอารมณ์นะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า บางนัดที่คนไม่ได้สนใจก็คนอาจจะไม่เยอะมาก ยิ่งญี่ปุ่นตกรอบไปนี่เหงาก็เลย ดังนั้นนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะเป็นทีมจากอาเซียนที่ได้แข่งแน่นอนส่วนในปี 2029 เนี่ยไม่รู้อันดับโลกจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนจะยังมีไทยอยู่หรือไม่แต่เชื่อว่าไทยก็ยังคงอยู่ในอันดับประมาณนี้แหละ อาจจะมาประมาณ 20 นิดๆถ้าเกิดว่ามีอันดับตกไปนะครับเพราะว่ายุโรปเนี่ยเขาพัฒนากันไปไวเหลือเกินเราไม่ทำอะไรนี่มันจะยากแน่ๆถ้าเกิดว่า ประมาณนี้ก็ยังอยู่หรือถ้าเกิดว่าอันดับจะขยับขึ้นก็ต้องติดตามดูแต่เวียดนามเนี่ยนะครับผมมองว่ามีสุ่มเสี่ยงที่จะหลุดไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2029 เหมือนกันส่วนอินโดนีเซียนี่เหมือนก็อาจจะไม่ได้จริงจังหรือว่าอะไรมากเพราะว่า ในระดับชาติเนี่ยก็จะมีแค่เมกาวตีนะครับยังหาคนอื่นมาช่วยแบกยากแต่ฟิลิปปินส์เอาจริงเลยเนี่ย ในปีนี้เราจะเห็นว่าทรงของเขาค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับถ้าไม่มีบิ๊กเตียนนี่ดีไม่ดีอาจจะล้มเผลอๆนี่อาจจะล้มทางเวียดนามได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับการที่เขาเนี่ยจัดได้ทั้งชายทั้งหญิงนี่ถือว่างบประมาณเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วก็นายกสมาคมเขาแหมก็ มุ่งมั่นทุ่มเทก็คือมันเป็นอะไรที่มันจะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะอยู่แล้วนะครับตรงไหนมุมไหนหรืออะไรเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะแต่ว่าของเราเนี่ยก็มีความหลากหลายทางธรรมชาติแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆของเรานี่โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ ทางของประธานของ FIVB เนี่ยถึงกับชมเลยอาจจะมีบางนัดที่น้อยแต่ว่าก็ระดับ ครึ่งหนึ่งหรืออาจจะประมาณ 60% ของความจุสนามที่เหลือนี่เยอะมากๆแล้ว นักวอลเลย์บอลเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดีแต่ผมเชื่อว่า วอลเลย์บอลหญิงของทางฝั่งหญิงเนี่ยอันนี้ในมุมมองของผมนะครับน่าจะได้รับ ความนิยมมากกว่าวอลเลย์บอลชายเขาก็น่าจะมีโอกาสจัดประสบความสำเร็จเช่นกันแล้วก็โอ้โหในระดับฝั่งหญิงเนี่ยมีแต่ตัว top ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อีโกโน <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ถึงหรือเปล่านะครับบอสโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีตัวใหม่ๆขึ้นมา อย่างฝั่งไทยก็มีหลายคนที่เขาชอบนะครับคือทางฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างแสดงออกชัดเจนว่าชื่นชอบวอลเลย์บอลไทยเราอาจจะได้รับเสียงเชียร์ก็ด้วยความที่เป็นอาเซียนเหมือนกันก็ได้นะแล้วก็นี่แหละครับผมแล้วก็ ในทวีปเอเชียก็จะมีพวกจีนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ดีไม่ดีเกาหลีใต้อาจจะ comeback กลับมาเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของก็คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางฟิลิปปินส์ที่ จะได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็จริงๆมันเดินทางไม่ไกลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะดีไม่ดีเนี่ยคนไทยอาจจะเดินทางไปเชียร์ที่นู่นก็ได้นะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรมันก็น่าสนใจอยู่ก็แสดงความยินดีกับทางฟิลิปปินส์นะครับก็ต้องเตรียมทีมให้ดีจริงๆแล้วซูซาเดบริโตเนี่ยเป็นโค้ชที่ มุ่งมั่นพยายามทำทีมให้ดีแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องดูนะครับว่าพอถึง 2029 แล้วจะทำทีมออกมาเป็นอย่างไร ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ